ทำให้ขนาดนี้ยังไม่รู้อีกเหรอว่ารัก จะบอกเธอให้เธอรู้ได้อย่างไร ว่าเรารัก สวัสดีครับ บับอ่านมาเล่าในคลิปที่ 29 นี้ เรากำลังจะมาพูดกันถึงเรื่อง ภาษารัก ก่อนหน้านี้เราคุยกันว่า รักมีการหมดโปรโมชั่นแล้วทำอย่างไรถึงจะป้องกันไม่ให้รักหมดโปรโมชั่น หรือถ้ารักหมดโปรโมชั่นแล้ว เราจะต่อเวลาต่อโปรโมชั่นกันอย่างไร ในคลิปก่อนหน้านี้เราพูดกันถึงเรื่องความแตกต่างระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง พูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งเรื่องผู้ชายมาจากดาวอังคารผู้หญิงมาจากดาวศุกร์ความแตกต่างระหว่างผู้ชายผู้หญิงเนี่ยทำให้เราไม่เข้าใจกันเพราะเราพูดจากันคนละภาษาคำพูดคำเดียวกันอาจจะแปลความแตกต่างกันได้ ยกตัวอย่างเช่นผู้ชายต้องการเป็นที่ยอมรับในความสามารถในขณะที่ผู้หญิงต้องการเป็นที่รักและเอาใจใส่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับภาษารักก็คือภาษารักจริงๆที่ดร.แกรี่ แชปแมนเขียนไว้ในหนังสือภาษารักทั้ง 5 ซึ่งแปลเป็นฉบับภาษาไทยแปลโดยกนกบรรณาการผมใส่รายละเอียดอยู่ข้างใต้คลิปนี้นะครับ ภาษารักทั้ง 5 นั้น ผู้เขียนแกรี่ แชปแมนเขียนว่าอย่างไร เขียนว่าคนเราโดยไม่มีความแตกต่างระหว่างผู้ชายผู้หญิงเราทุกคนมีความถนัดซึ่งมีความคล้ายกันแต่อันนี้ผมเปรียบเปรยตามความเข้าใจของตัวเองนะครับผู้เขียนไม่ได้เขียนไว้ก็คือเช่น เราถนัดใช้มือขวาเนี่ยเราก็อาจจะใช้มือซ้ายด้วยแต่ใช้มือขวามากกว่า ภาษารักที่แตกต่างกันเนี่ยก็หมายความว่า เราพูดจาภาษาไหนเวลาที่เราพูดกับคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเนี่ยก็อาจจะทำให้ไม่เข้าใจกันจนกว่าจะได้เรียนรู้ถึงภาษารักของกันและกัน ผู้เขียนกล่าวถึงภาษารักซึ่งแบ่งได้เป็น5ภาษานะครับคือ คำพูด ภาษาที่1คำพูด ภาษาที่2การให้เวลา และภาษาที่3คือการให้ของขวัญหรือได้รับของขวัญ และภาษาที่4คือการลงแรง ลงมือช่วยทำงานภาษาที่5คือสัมผัสทางกาย ทั้ง5ภาษาเนี่ยมีความแตกต่างกันก็คือบางครั้งเราอาจจะไม่รู้ว่าเราพูดจาภาษาไหนแต่ยกตัวอย่างเช่นภาษาที่1คือคำพูด คนบางคนสื่อสารด้วยคำพูดเขารับรู้ได้ถึงการแสดงออกซึ่งความรักด้วยคำพูดก็คือภาษารักที่เป็นภาษาพูดเช่นเขาอาจจะ บอกรักคนรักของเขาและนั่นหมายถึงเขาอาจจะรับรู้ได้ถึงความรักที่เธอมีให้เขาอย่างดีที่สุดด้วยการสื่อสารออกไปด้วยคำพูดนะครับ คนที่ใช้ภาษารักในลักษณะของภาษาพูด มีการสื่อสารเนี่ยจะรู้สึก ได้รับความรักและมองเห็นและรู้สึกดีเมื่อเขาได้รับคำพูดที่ให้กำลังใจ คำพูดที่ สร้างแรงบันดาลใจ หรือคำพูดที่เป็นการ บอกรักแสดงความซาบซึ้งชัดเจนโดยตรง ภาษารักภาษาที่2คือการให้เวลาหรือการใช้เวลาอย่างมีคุณค่า quality time ก็คือการใช้เวลาด้วยกัน ซึ่งอาจจะหมายถึงช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันแล้วให้ความสนใจซึ่งกันและกันการพูดคุยกันไม่ใช่ว่า พูดคุยกันแล้วต่างฝ่ายต่างก็เล่นมือถือไป หรือดูทีวีไปด้วย การให้เวลาอาจจะหมายถึง การนั่งดูทีวีอยู่เมื่อเธอมีเรื่องที่อยากจะคุยด้วย คุณก็ปิดทีวีแล้วคุยกับเธอให้ความสนใจทั้งหมดกับเธอ นะครับ นั่นคือภาษาที่2คือการให้เวลา หรืออาจจะหมายถึง การเดินย่อยอาหารด้วยกันหลังมื้ออาหาร แล้วก็พูดคุยกันใช้เวลาด้วยกัน อย่าง ที่ให้ความสนใจทั้ง 100% ไม่ใช่เล่นมือถือไปด้วยนะครับ ภาษาที่3คือเรื่องของภาษารักของการให้ของขวัญ คนที่มีภาษารักเป็นการให้ของขวัญนี้จะรู้สึกว่าตัวเองได้รับความรักได้รับความเอาใจใส่เมื่อ คนรักของเขาให้ของขวัญ ของขวัญนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่มีราคาแพง แต่เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันแสดงออกให้เขารู้สึกได้ว่าเธอคิดถึงเขา หรือระลึกถึงเขา มันอาจจะเป็นของที่ดอกไม้สักดอกหนึ่งที่เก็บมาจากข้างทางก็ได้ในจังหวะเวลาที่เหมาะสม มันอาจจะเป็นของที่เขาทำขึ้นมาเอง อัลบั้มรูปที่เขาทำขึ้นมา เพื่อให้เธอในโอกาสต่างๆ การได้รับของขวัญเนี่ยสำหรับคนที่พูดจาภาษารักเป็นการได้รับของขวัญเนี่ย เขาก็จะมีลักษณะของการให้ของขวัญและให้ความสำคัญกับการให้หรือได้รับของขวัญนะครับ ภาษารักภาษาที่4คือการลงมือลงแรง ออกแรงช่วยทำงานนะครับ คนที่พูดจาภาษารักนี้ มีลักษณะเช่น เขาจะทำให้ทุกอย่างให้เธอ ตัดหญ้าที่สนามหลังบ้าน ซักผ้าถูบ้านทำความสะอาดล้างรถให้เธอเช็ครถให้เธอ คนที่พูดจาด้วยการลงแรงให้ความช่วยเหลือนี้เนี่ยบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้บอกรัก เขาอาจจะมีความเชื่อว่าการกระทำส่งเสียงดังกว่าคำพูด เขาจึงหมั่นทำช่วยเหลือล้างจานทำความสะอาดบ้าน คนพวกนี้อาจจะเข้าใจผิดไปเองก็ได้ว่าทำขนาดนี้แล้วเธอก็น่าจะรู้ว่ารัก แต่โดยอาจที่จะไม่ได้มีความเข้าใจว่าคู่รักของเขาอาจจะพูดจาภาษารักอีกภาษาหนึ่งก็ได้ เช่นอาจจะพูดจาภาษารักด้วยคำพูด เมื่อคุณออกแรงทำขนาดนี้แต่ไม่เคยบอกรักเนี่ย เธออาจจะรับรู้ไม่ได้เลยก็ได้ นี่อาจจะเป็นที่มาของคำถามต้นคลิปที่เราถามว่าทำขนาดนี้แล้วยังไม่รู้อีกเลยว่ารักนะครับ ภาษารักภาษาสุดท้ายคือภาษารักที่5ก็คือสัมผัสทางกาย คนที่พูดจาภาษานี้จะให้ความสำคัญหรือรู้สึกดีมากๆที่มีการ กอดจูบจูงมือ หรือรวมไปถึงการมีเพศสัมพันธ์ จริงๆแล้วภาษารักในเรื่องของการสัมผัสทางกายเนี่ยเราทุกคนมีภาษานี้ตั้งแต่ตอนเด็ก ตั้งแต่กอด ตั้งแต่หอมด้วยอยู่ในอ้อมกอดของแม่ ตั้งแต่เราเป็นทารก การ กินนมแม่ ภาษารักนี้เมื่อเราโตขึ้นก็จะพัฒนาไปเป็นการจูงมือ การโอบกอด การนวดหลัง นวดไหล่ หรือแม้กระทั่งการกอดให้กำลังใจในเวลาที่มีเรื่องเศร้า คนที่พูดจาภาษานี้จะรู้สึกว่าได้รับกำลังใจ จากการกอด การลูบหัว มากซะยิ่งกว่าคำพูดที่ให้กำลังใจนะครับ ทีนี้เมื่อเราเข้าใจภาษารักทั้ง5ภาษาแล้ว ภาษาที่1คำพูด ภาษาที่2การให้เวลา ภาษาที่3การให้ของขวัญ ภาษาที่4การลงแรงลงมือทำช่วยเหลืองานบ้าน ภาษาที่5สัมผัสทางกาย คำถามถัดมาครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเราเอง มีภาษารักเป็นภาษาไหน ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจตัวเองก่อน วิธีการที่ทดสอบง่ายๆที่สุดก็คือ เวลาที่คนรักของเราลืมทำอะไรให้ หรือพูดจาแบบไหนที่ทำให้เรารู้สึกแย่ที่สุด เช่น ถ้าคำกระแนะกระแหนของเขาการตำหนิของเขาเนี่ยรู้สึกเสียใจลึกซึ้งมากเลยสำหรับเราทำให้เราเจ็บมากๆเลย ภาษารักของเราอาจจะเป็นภาษาพูดด้วยคำพูดนะครับ หรือถ้าเราเคย บอกให้เขาอย่าลืมช่วยซื้อนมกลับเข้ามาที่บ้าน ซื้อน้ำแข็งกลับเข้ามาที่บ้านด้วย หรืออะไรก็ตาม แล้วเขาลืมก็ไม่ใส่ใจเนี่ยเรารู้สึกเฮิร์ตมากกับเรื่องนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นภาษาที่4ก็ได้ คือการลงแรงลงมือช่วยเหลือ วานให้เขาทำอะไรแล้วเขาไม่ทำให้เนี่ยเรารู้สึกเจ็บมากนะครับ หรือ ถามกลับในลักษณะเดียวกันว่าเวลาคุณรักใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยคุณมักจะแสดงออกซึ่งความรักกับคนคนรักของคุณยังไง ถ้าคุณแสดงออกด้วยการมักจะให้ของขวัญเขาภาษารักของคุณก็อาจจะเป็นการให้ของขวัญก็ได้นะครับ เมื่อเราเข้าใจภาษารักของเราแล้ว เราจึงใช้ความเข้าใจนี้ในการสังเกตว่า คนรักของเราเนี่ยเขาพูดจาภาษาไหน ดร.แกรี่ แชปแมน ให้คำแนะนำว่าเมื่อเรารู้ว่าคนรักของเราพูดภาษาไหนและเรารู้ว่าตัวเราเองพูดภาษาไหนซึ่งในกรณีที่เป็นคนละภาษากันเนี่ย ให้เราเพ่งความสนใจไปที่ภาษารักของคนรักของเราแล้วพูดภาษารักในภาษาของเขาเขาก็จะรับรู้ได้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น ผู้เขียนพูดถึงสามีภรรยาคู่หนึ่งซึ่งภรรยาเนี่ย ก็มาบ่นกับผู้เขียนมาปรึกษาความสัมพันธ์ว่าเนี่ย บอกให้เขาช่วยทาสีห้องนอนนะตั้ง9เดือนมาแล้วเขาก็ยังไม่ทาพูดเท่าไหร่เขาก็ยังไม่ทานะครับ โดยที่ ภรรยาเองเนี่ย ไม่ได้รู้เลยว่าสามีเนี่ยมีภาษารักคือภาษาคำพูด เพราะฉะนั้นตลอดเวลา 9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยภรรยากระแนะกระแหนเขาตลอดไม่เคยชื่นชมในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เขาทำดีเช่น ช่วยเอาถังขยะไปวางไว้หน้าบ้าน ผู้เขียนก็เลยแนะนำว่า เขารู้อยู่แล้วแหละว่าคุณอยากให้เขาทาสีห้องนอนใหม่เพราะนี่มันผ่านมาตั้ง9เดือนแล้ว สิ่งที่แนะนำก็คือต่อไปนี้เนี่ยให้พูดจากภาษาของเขาคือถ้าคิดว่าเขาอาจจะ มีภาษารักของการพูดเป็นคำพูดเนี่ย ชื่นชมเขาในสิ่งที่เขาทำได้ดี และไม่ต้องพูดในเรื่องที่คุณอยากที่จะให้เขา ทาสีห้องนอนอีกแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทำดีให้ชมเขาเขาช่วยล้างจานให้เขาช่วยเก็บขยะกวาดบ้านถูบ้านชมเขา ภรรยาก็ทำตาม ผ่านมาหลังจากนั้นเพียงแค่3อาทิตย์เนี่ยสามีก็รู้สึกดีขึ้นแล้วก็ถามเขาว่ามีอะไรที่เขาช่วยได้ไหมในท้ายที่สุดสามีก็ทาสีห้องนอนให้เขา หลังจาก9เดือนที่ผ่านมานะครับนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผู้เขียนพยายามจะบอกว่าการพูดจาด้วยภาษารักที่เป็นภาษาเดียวกันกับคนรักของเราเนี่ย มันช่วยได้ให้เขารู้สึกเต็มอิ่มเขารู้สึกว่าได้รับความรักแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ทุกอย่างในความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นในช่วงท้ายของหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนยังกล่าวถึงถ้าหากว่าความสัมพันธ์เราเนี่ยมันผ่านมาแล้วมันไม่ดีเนี่ยเราจะเยียวยาความสัมพันธ์นั้นได้ไหม ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ให้กำลังใจกับ คู่แต่งงานไหนก็ตามที่ชีวิตคู่มีปัญหาอยู่นะครับโดยผู้เขียนให้คำแนะนำว่าลองนึกว่ามันเป็นการลงทุนให้เวลากับมันสัก6เดือน โดยสิ่งที่คุณทำต่อไปนี้ ในช่วง2เดือนแรก ให้คุณดูว่า สังเกตว่าเขามีภาษารักภาษาไหนจากความเข้าใจในหนังสือที่เราได้อ่านมาภาษารักทั้ง5ภาษาและในช่วง2เดือนแรกนั้นพยายามทำทุกอย่างเพื่อเป็นการบอกรักในภาษาของคนรักของเรา ไม่ว่าจะเป็นโดยคำพูดโดยการให้เวลาโดยการให้ของขวัญหรือโดยการลงมือลงแรงทำให้หรือแม้กระทั่งสัมผัสทางกาย ในช่วง2เดือนแรกนั้นเขาทำอะไรไม่ถูกใจ หรือทำให้เราไม่พอใจเนี่ยอย่าตำหนิอย่าบ่นเขาแต่ให้เราจดไว้ในสมุดของเรา หลีกเลี่ยงการตำหนิแล้ว continue พยายามที่จะพูดภาษารักของเขาต่อไปเรื่อยๆด้วยหวังว่าเมื่อเขารู้สึกว่าเขาได้รับความรัก เขาอาจจะเริ่มเปิดกว้างขึ้นเขาอาจจะเริ่มพร้อมที่จะรับฟังและในช่วงเวลานั้นอาจจะเป็นช่วงที่เราเริ่มขอร้องให้เขาทำในสิ่งที่เรา จดไว้ในสมุด คือสิ่งที่เราอยากจะตำหนิเขาเนี่ย เรามาขอร้องเขาในช่วงที่2ซึ่งการขอร้องนั้นในท้ายที่สุดแล้วก็คือการขอร้องให้เขาหัดพูดจาภาษารักในภาษาของเราขอร้องให้เขาทำสิ่งใดๆก็ตามที่เราจะรู้สึกว่าเราได้รับความรัก เมื่อมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ก็น่าจะดีขึ้น ในหนังสือเล่าถึงคู่แต่งงานที่อยู่กันมาเป็น20ปีแล้วความสัมพันธ์ไม่ดีจนในลักษณะเหมือนกับว่าอยู่เป็นเพื่อนร่วมห้อง ไม่เคยได้ไปเที่ยวด้วยกันไม่เคยใช้เวลาด้วยกันไม่เคยมีความสัมพันธ์ระหว่างกันเนี่ย ก็พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นได้เพียงช่วงเวลาที่เรา พูดจาภาษารักของกันและกันนะครับ คำถามส่งท้ายหลังจากที่เรารู้เรื่องนี้ก็คือเราเชื่อหรือไม่ว่าเราแต่ละคนพูดจาภาษารักแตกต่างกัน และเราเชื่อหรือไม่ว่าเมื่อเราเรียนรู้ที่จะพูดภาษารักของคู่คนรักของเรา ความสัมพันธ์เราสามารถดีขึ้นได้ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป รายละเอียดของคลิปนี้ผมลงไว้ในใต้คลิปนะครับ เป็น บันทึกย่อสรุปความ ความรักดีๆมีได้ด้วยความเข้าใจและการกระทำ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บั๊บอ่านมาเล่า สวัสดีครับ